ครับผมก็สวัสดี เช้าของวันพุธครับผม Merry Christmas ครับผมก็มีความสุขในวันแห่งความสุข ครับผมก็สวัสดีทุกท่านด้วยครับผมก็เดี๋ยวมาดูชม แบบนี้กันบ้างนะ อันนี้เป็นไม้ดอกชั้นเดียวที่ผมทำมาใหม่นะอันนี้ผมขายต้นแม่ไปแล้ว ก็เหลือไว้ต้นนี้ต้นเดียวเก็บไว้นะครับผมอันนี้เอากิ่งมาเสียบไว้ต้นแม่ขายไปก็ ขออนุญาตเจ้าของไม้แต่กิ่งไว้กิ่งหนึ่ง ก็เสียบเอาไว้อันนี้ตัวเดียวกันนะ ตัวเดียวกันกับต้นนี้นี่แต่ว่า มันเป็นลูกผสมนะผมใช้ฮอลแลนด์ผสมกับซาอุก็เลยออกดอกมาแบบนี้ ใบใหญ่นะใบใหญ่แบบนี้แหละ อ้วนนะอ้วนนะสมบูรณ์ดี อันนี้เป็นไม้ตัวนี้เอาไปทำใหม่ได้นะเอาไปแต่งใหม่เอาไป อันนี้ก็ไปเสียบได้นะอันนี้จะดูค่อนข้างโอเคอยู่นะ ดอกธรรมดาแหละนะอันนี้ ก็ดอกดูธรรมดานั่นแหละนะตัวนี้ก็จะดูธรรมดาแต่ก็มีความที่สวยอยู่นะไม่ใช่ไม่สวยนะเราไปเลี้ยงก็โตเขาเป็นไม้ที่สวยได้นะที่สวยได้ อันนี้ก็เช่นกันนะ จริงดอกธรรมดาจริงก็สวยนะไม่ใช่ไม่สวยเราไปเลี้ยงโตแล้วก็ไปแต่งฟอร์มได้ทำโน่นทำนี่ให้สวยได้ <coughs> ช่วงนี้330 320 บาทรวมส่งทุกอย่างเลยนะ รวมค่าส่งทุกอย่าง320 บาทครับผม ก็เช้านี้ก็มาเท่านี้นะครับผมก็ Merry Christmas นะครับผมก็ขอทุกท่านมีแต่ความสุขความสุขในทุกๆวันครับผมก็ขอให้เฮงเฮงเฮง ร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยนะครับผม สวัสดีครับผม